เยอะมากพี่ใส่ข้างหลังพี่ใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังใส่ข้างหลัง ทางนี้ทางนี้ พี่เอกดอก
คนไล่ผมด้วยคนไล่ผมด้วย กลับเถอะ
ไปสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมโปเต้ iamSometimes นะครับ <laughs> เขินจังนะที่จะต้องมานั่งคุยแบบนี้นะพี่เวลา2นาทีอันดับแรกเลยนะครับคือช่องเราเปิดสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมโดยสิทธิพิเศษของสมาชิกเริ่มต้นหรือว่ารัมเรซินถ้วยเล็กของผมนะครับจะได้อ่านไดอารี่ไดเดือนหรือว่ามันจะกลายเป็นไดอาปีแล้วนะที่ผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมา feel แบบตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคใหม่สากกะเบือยันเรือรบแล้วก็มีสิทธิ์ดูวิดีโอแบบ full stream ก่อนที่จะตัดเป็นไฮไลท์ฮาๆเต็มอิ่มแน่นอนครับและนี่ครับรัมเรซินถ้วยกลางพุงกลางเหมือนถ้วยเล็กเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแค่มันมีเพิ่มค่าขนมให้ผมจะได้ไว้ซื้อของอร่อยๆกินครับยาฮู รัมเรซินถ้วยจัมโบ้โอ้โห บอกเลยว่า exclusive มากๆเพราะว่าในทุกๆครั้งที่ผมไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับคุณจะเป็นคนที่ผมเนี่ยคิดถึงเสมอเพราะว่าผมจะซื้อของกลับมาฝากยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นขนมอร่อยๆหรือว่าของที่ระลึกน่ารักเดี๋ยวแถมการ์ดน่ารักน่ารักไปให้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่รวมห้างใกล้บ้านนะพวกโรบินสันโลตัสบิ๊กซีนะโอเคไหมและขั้นสุดท้ายครับเรียกได้ว่ามัมหมีสุลต่านนอกจากจะรับสิทธิพิเศษที่เกิดมาทั้งหมดแล้วทุกครั้งที่ผมทำกู๊ดน่ารักน่ารักออกมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอาไปเลยฮะเอาไปเลยไม่ต้องซื้อครับส่งแค่ที่อยู่มาให้ผมผมก็จะแพ็คอย่างดีแล้วก็ส่งไปให้มัมหมีเลยครับกระซิบไปก่อนเลยว่าปีนี้มีบ็อกเซอร์ครับฮันแน่ สิทธิประโยชน์คุ้มใช่ไหมครับมาเป็นแก๊งไอติมรสโปรดของผมกันดีกว่านะครับสุดท้ายนี่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูแลผมเสมอมาขอบคุณครับเว้
มีเบ่งกล้ามไหมพี่โปเต้
เฮ้ยเอาอยากได้อะ
ไม้สักอันหนึ่งนะไม้
แต่แพงอ่ะ350เนี่ยถือไหมอ่ะ
อยากเดา sound player ขอเล่นเสียงได้ไหม
มีอยู่แล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่
โอ้ยตบมุกเหรอ
อันนี้ของดีพี่ลองเล่นดิ ดอททางตะแวงอะไรเงี้ยพี่ไปเรื่อย
หนึ่งสองสาม ที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือดอกทางตะแวงแฮ่ ดอกทางตะวงเฮ้ยดิ่งจิงตะวงเฮ้ยดอกทานตะวันเฮ้ยถูกแล้ว
เปลี่ยนซาวไม่ทัน
ของดีนี่
อย่างนี้เต้ต้องอยู่ข้างๆพี่นะเพื่อให้เสียงมันเข้ากล้องอ่ะ
ได้เลยครับ
เอาไหมอย่างนี้คือนี่น้องแพทถือใบมุกไมบูมแล้วก็เจมก็ต้องเป็นดำเนินการรายการดิเจมพิธีกรไป
ใช่
เดี๋ยวพิธีกรเดี๋ยวเปิด
มีแต่ไฟฉายด้วยนะ
ให้
ไม่เป็นไรพอ action ปุ๊บเจมก็ บอกว่า หยุดจากทานตะวันเราก็มาดูครับว่าตอนนี้เราจะเจอของอะไรหรือเปล่าในบ้านแห่งนี้โอเคปะเสียงอะไรวะ
เลย
ระหว่างพูดก็เดินไปเรื่อยเดินถอยหลังเดินอะไรไปเรื่อยเพื่อโชว์แบบข้างหน้าโอเคปะ
เอาเสียงเปิดรายการด้วยไหมพี่เอกเอาเสียงเปิดรายการไหม
ได้ได้ได้
ยาวปะ
ยาวจัด
กินแบตไปกี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอา พี่ว่าเตรียมเอามุกดีกว่าเผื่อเจมแบบว่ามีมุกเล่นจะได้แบบว่าตบมุกเลยเห็นปะ
มุกบอกมาไม่ว่า
โอเค3 2 1 action
ตัดจากไอ้ทานตะวันเมื่อกี้ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วนะครับไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะ
มุกหน่อยขอมุกหน่อย
ลงมาล้างคืออะไรลงมาล้างคืออะไร
รอชมตอนต่อไปครับ
เจมลงมาล้างคืออะไรเจม
โรงพยาบาลที่สะอาดเอี่ยมอ่อง
โอ้โห เขียนเบาชิบหาย ผิดหวังสัสๆ
มุกว่าแห้งนะเสียงเอฟเฟกต์แม่งแห้งกว่าอีก ดูจากข้างหน้าครับเป็นทางส่วนของเลเซอร์ครับเลเซอร์
ยังบอกไอ้เจมแจ้งก่อนดิว่าไอ
จิ้งหรีดเนี่ย
โอ้โหจะเล่นมุกอะไรของดีเจมคอนเทนต์
เนี่ยจะได้ถ่าย ต้องแจ้งก่อนพี่
ครับผม
เร็วเจมมันเลเซอร์ไหมเจม
ไม่ได้กดถ่ายตลอดเวลามันต้องแบบว่ายืนหน้าเลเซอร์ยืนหน้าเลเซอร์ยัง
นี่
action ก่อน3 3 4 action
และนี่ที่เห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นี่คือทางส่วนของเลเซอร์โบราณนะครับผม ก็ระวังตัว อายว่ะ
เลเซอร์โบราณ
เลเซอร์โบราณ
งงจัด มีโบราณก็มาด้วย
แม่งหมดไป50 เปอร์เลยไม่รู้ได้อะไรบ้างตอนเนี้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแมลง
แมลงอะไร
แมลงอะไร
หมุน
ช่วยด้วย
ระวังพี่ตากล้องโดนแล้ว
พี่เอกเอากล้องมา พี่เอก
โอ๊ยกูโดนหัว
พี่เอก เฮ้ย พี่ใครนะ
อย่าทำพี่เอก
ตอนนี้ พวกเรากำลังจะเอาชีวิตรอด กำลังชีวิตรอดครับจากแมลงมุมที่จัดการพี่เอกไปและเหมือนเจมส์จะไปแล้ว ใช่ผมเห็นเจมส์ ข้างใน น้องแพทนะ อุ้ย ทุกคนตายหมดแล้วงงจัดเลยผมคนเดียว รายงานข่าวครับรายงานข่าวด่วนตอนนี้มีชายฉกรรจ์3คน2คนแล้วก็หญิงฉกรรจ์1คนครับโดน แมลงมดฆ่าครับผมไม่รู้ว่าโดนได้ยังไงงงจัด <laughs> ขอจบข่าวด่วนในเพียงเท่านี้ครับผมได้นำอุปกรณ์ที่จำเป็นมาไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรือว่าจะเป็นกล้องนะครับแล้วก็จะเป็นไมค์นะครับ ซึ่งทุกคนหายห่วงได้ครับสามารถที่จะนอนคุยกันในก็ยิ้มได้เลย <laughs> เศร้าเหลือเกิน <laughs> ทำไมถึงตายกันอ่ะ
พี่เจมยังไม่ตาย
อ้าวแล้วทำไมน้องแพทตายข้างหน้าแล้วเจม
กำลังจะเดินไปเลยเอาสายมาสองอันเมื่อกี้
อ้าวเหรอ แล้วน้องแพทโดนอะไรตายอ่ะ
มันโดนไอแมงวันอ่ะมันจิกใจตายเลย
มีด้วยเหรออ้าวแพท
เอ็ดเต้แม่งแบบว่ารายงานข่าวลูกขากลับไม่ได้ถ่ายอะไรไปสักอย่างมึงรายงานให้ใครฟังวะ
<laughs> แบตหมดนะดิ
งง ที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือดอกทางตะแวงแฮ่ ดอกทางตะวงเฮ้ยดิ่งจิงตะวงเฮ้ยดอกทานตะวันเฮ้ย
อ๋อ
ถูกแล้ว
ซาวในนี้ดังอยู่พี่ดังจริง
ตัดจากไอ้ทานตะวันเมื่อกี้ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วนะครับไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะ
ทำไมบูมเดินไม่ทัน
โรงพยาบาลล้างคืออะไรเจมส์โรงพยาบาลล้างคืออะไร
โรงพยาบาลร้าง โรงพยาบาลที่สะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้โห
เชี่ยเบาชิบหาย ผิดหวังสัสๆ
และนี่ที่เห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นี่คือทางส่วนของเลเซอร์โบราณนะครับผม ก็ระวังตัว
แมลงอะไร เฮ้ยช่วยด้วย
แมลงหมุน
กูเดินไม่ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ปัง ตากล้องแล้ว
พี่ก็มา
โดนกล้อง
ช่วยด้วย
พี่เอก
โอ๊ยคุณ
พี่เอก หน้าหายแดง พี่ก็นะ
อย่าทำพี่เอก
กำลังจะเอาชีวิต
โอ้ยโอ้ย
โดนอะไรไม่รู้อ่ะครับจากแมลงมุมที่จัดการพี่เอกไป
ไอ้เหี้ยหูระเบิดเลย
และเหมือนเจมส์จะไปแล้ว
คนนั้นคือหนูที่โดนอึอะอึอะ
ใช่ ผมเห็นเจมส์ ข้างใน มาแพ้นะ ทุกคนตายหมดแล้วงงจัด
จบเลยเหรอ
<laughs> งง แบตหมดอะดิ
เฮ้ยแต่ยอดทะลุเป้าพี่
เอา สบาย ไม่บูมนี่มันทำให้เสียงดังจัดเลยอะ
ทะลุเป้าแต่เรา โอ้ยแต่ เลยนะมันก็แบบเอาเอฟเฟกต์ไงสมจริง
บูมจริง
วันนี้เราเอาคอนเทนต์เลยดีวะ เชี่ยเอ้ยมีแต่คนเล่นเอฟเฟกต์
นี่เราถ่ายเล่นเลยก็ได้ไม่มีอะไรเลย ครบแล้ว
โอ้ยไม่พี่ถ่ายเล่นอะไรเราเอาต้องเอาตังค์ดิวะ
<laughs> เออ
โอ้
คนเมากับคนงก
จริงจังหน่อยทำ
มีอะไรเล่นบ้างมีอะไรเล่น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไงเห็นเปล่า
ไหน
นู่นครับนู่นครับนู่นครับสัมภาษณ์ได้เลย
What
ว้าว
นี่คืออะไรกันครับ What happened มันคืออะไรมันคืออะไรครับทุกคน ตามไปดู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 
ดูไหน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 
What
ใครก็ได้กอดที
เหมือนโดนไล่ครับเหมือนโดนไล่ครับผม
อยู่กับพี่เจมส์อยู่กับพี่เจมส์ อยู่กับพี่เจมส์ที่กอดอยู่กับพี่เจมส์ ไอ้เจมส์มาแล้วไอ้เจมส์มานี่ เจมส์ขึ้นมา
ยึดเกือบไม่รอด
มากอดเจมส์ก่อนน้องพันหน่อยเจมส์
ไหนมาฮิวมาฮิวมาฮิว
โอ้
ฮิวฮิว
โอ้ยเดี๋ยวแจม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 
พี่เอกถ่ายอยู่หรือเปล่าพี่เอกถ่ายอยู่หรือเปล่า
เต็มยังเต็มยังเต็มยัง
จะเต็มหลอดแล้ว ยังใกล้แล้วอีกนิดนึง
พี่เอก ผมจะฉลอง กับการที่เรารอดมาได้
โอเคเต็มหลอดเย
เย้
้
เจมแต้มนะ
อ้าว ผมอยู่ไหนอ่ะช่วยด้วย
เราจับทุ่มเพนก้อนเพนเลย
ช่วยด้วยยังไม่ตายยังไม่ตาย น้องแพทโดน เอา
โอ้ยหนูตายหนูตาย
หนูก็ตาย
ไม่ให้หนูลุกเลยไอ้ตัวเนี้ย
มาคอมโบ
วิ่งทุ่มไม่พักอ่ะนึกว่าโดนเล่นมวยปั้ม
กลับดีกว่าพี่กลับ
มาเชียร์ซีซีอ่ะเหมือนตอนนั้นเลย
พี่ เลือดเต็มป่ะ
เต็มอยู่เต็มอยู่
เรากลับดีกว่า
เรากลับกันเลยเหรอ
หาทางกลับไปก็น่าจะเสร็จพอดีมั้ย
งั้นปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนเจมส์
ตอนนี้เราเสีย
<laughs>
ผู้ดำเนินรายการไปถึง2 คนแล้วก็
พี่ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
เจมส์เลย
ใครอยาก เข้าเวมาเข้า
ใครอ่ะ
ไอ้ ทำไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้
ไป ดวง
พี่เอกโดน
เจมส์เอาเข้าไปเข้าไปเอาเข้าไป
ไอเจมส์
มีไอตัวอันนั้นด้วยสลาม
เราไม่มาสองเลย
ไอเจมส์
พี่เจโดนสลามลาก
เห็น
ช่วยด้วย
พี่เอกตาย
เดินพี่เจโดนสลามลากพี่ดูจอพี่เจม
หลังไปไหนเนี่ย
ตายห่ากันหมด
เอ้า
พี่เจมโดนอีกตัวลากมาพี่
เดี๋ยวมันต้องกลับไปเอากล้องนะเนี่ย
แต่กล้องอะ โอ้ยแต่กล้องอะดิแต่ออกซิเจนก็จะหมดพี่หนูว่าพี่เจมน่าจะกลับบ้านนะอดดูคลิปเลย
โอ้โหคลิปนี้ช็อตเด็ดเยอะมากนะแล้วกลับมาได้ป่าวะ
ถ้าเราเจอนะพี่ถ้าเราเจอ
คือด่านมันจะเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่
ไม่เหมือน
แพมแพม
เฮ้ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากล้องเราอยู่ตรงไหนวะทั้งนั้นอะ
นั่นน่ะสิ
และเหมือนเราก็จะเจอยาแล้วนะครับตอนนี้
เก่งมากไง เหลือใคร
ตบมือ
อะไรอะ
เหมือนพี่โบเทเมื่อกี้เลยอะ
<laughs> เหรอใช่เหรอพี่กระทรงนี้อ่ะ
ใช่
เหมือนเราจะเสียพี่เอกไปอีกหนึ่งคนเช่นกันโอ้กล้องไม่เป็นไรค่อยมา หาเอารอบหน้าแล้วกัน เจอนะครับทุกคน
คุยกับใครอะ
คุยกับซาวแพท
เออ
ขอบคุณที่มาดูครับ
งง
มีคนอะไรประเภทนี้ด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ โอ้ยเหลือ 60 บาท
มาแล้วคนละ6 บาทสำหรับค่าพยาบาล
นั่นน่ะสิ
เกมทำไมไม่เอาคลิปไปด้วยอ่ะ
เมื่อกี้พี่เอกตายหรือเปล่า
ตายดิ
เมื่อกี้ผมโดนลากไปไกลมากผมไปกลับไปทางเดิมไม่ถูกอ่ะ
คืออยากดูคลิปอ่ะภารกิจคือกลับไปเอากลับไปนี่ดีกว่า
เอาของ
ตาย
นี่เศร้าเห็นพี่โมเต้
กลับไปหา
<laughs> ตื่นพี่ตื่นเช้าแล้วพี่เอก <laughs>
เช้าแล้วไหนไปยัง
เอาละ ครับตอนนี้
Go viral go viral
วันสุดท้ายกับ 20,000 วิวเป็นไปได้หรือไม่
เป็นไปได้แน่นอนครับผม
อย่าบอกนะพี่เอกคุยกับกล้องอยู่อ่ะพี่เสียงไม่ติดนะพี่
บางบา
ถ้าผมเป็นอะไรไป ฝากบอก ป้าร้านข้างบ้านด้วยว่า อย่าใส่ผัก
พี่
ใส่
ตรงแพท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 
เตรียมตัวไหมจะเตรียมตัวไหมหนึ่งสอง
อะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่เบสโอ้
ไม่แล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว พี่อย่าทำอะไรอย่างนี้เลยนะ พี่เอกถอยมาก่อนพี่เอกถอยมาก่อนถอยมาก่อน อย่าทำอะไรอย่างนี้เลยนะ อย่าทำอะไรอย่างนี้พี่ขอกล้องพี่กล้องมาเลยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ แล้วเมื่อกี้เป็นพี่เอกที่โดน ปลาดาวดึงดูด
กูอยู่นี่
อ้าว อ่ะพี่เอกกล้องพี่เอกกล้อง กอดกอดกอด กอด เจ็บ กอดเจ็บกอดกอดหน่อย
เต็มแล้วบอก
โอเค ชั้นนี้ไม่มีอะไรพี่ชั้นนี้ไม่มีอะไร
ตัวอื่น
เราลงล่างต่อเราลงล่างต่อ
ลงต่อ
โอ้พี่โก ห้อง ชั้นท้ายแล้ว
ถ่ายแล้วพื้นพัง
ใช่เหรอ
มันพังได้เหรอ
ไฟฉายไปหมดแล้วน้องเพชร
ไม่รู้
มีไฟฉายขอไฟฉาย
น่าจะพังได้นะ
เออว่ะ
เดินนะผมเดินนะ
เอานึงต้องถ่ายก่อน
เจมเอาแผ่นก่อนมาเจมเอาแผ่นก่อนมาเดี๋ยวหาย เออ
เย้ เย้
เฮ้ยพี่หลังเข้าพี่หลังเข้า อุ้ยไอ้มีแทงไอ้มีแทงเอ้ย เอ้ยเยอะมากพี่ใส่ข้างหลังพี่ใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังใส่ข้างหลัง ทางนี้ทางนี้ มากอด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  กอดกอด
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เจมาเจมา
ก่อนด้วยก่อนด้วย
เจมา
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ไอ้เจมากอด
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
ตัวอะไรไม่รู้
พี่เอกโดน พี่เอกโดนพี่เอากล้องมาพี่ขอกล้อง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 
คนไล่ผมด้วยคนไล่ผมด้วย กลับเถอะ
ไปไปไป
ฟิล์มหมดฟิล์มหมด
มุมผมชอบพี่เอกตลกมากแต่พี่
แบตหมดแล้วเหรอ
พี่อยู่ในร่องบันไดอะพี่
หมดแล้ว ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า
นั่น
มาครับหนึ่งสองสาม
อย่าบอกนะพี่เอกคุยกับกล้องอยู่อะพี่
ถ้าผมเป็นอะไรไป ฝากบอก ป้าร้านข้างบ้านด้วยว่า อย่าใส่ผัก เฮ้ย ไม่แล้วเอ้ยอย่าทำนะ อย่านะ อย่านะ
หนึ่งสอง
อย่านะ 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 ผมโดนอะไรผมโดนอะไรกันช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เป็นพี่เอกที่โดน ปลาดาวดึงดูด
กูอยู่นี่
อ้าว
ไอ้หอยไอ้หอย ไปแล้วไปแล้วเหนื่อย
นั่นน่ะสิคนเป็นน้อยจัง
ตั้งใจดูเลยนั่นไง มอนมาแล้วมอนมาแล้ว
<laughs>
ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่ถึง20,000หรือเปล่า เห็น
กดไลค์ผมด้วย
กดไลค์ผมด้วย
โอ้
เชี่ยค่ะนิดเดียว
เจ็บตัวขนาดนี้ยังได้แค่13,000หรอ โอ้โหเอากอริทึมแม่งไม่ดึงคลิปกูขึ้นฟีดเลย
คอนเทนต์เราไม่น่าสนใจ
โถ่เอ้ยจะดังก็ไม่ดัง
คลิปจบแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับวันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากฮะ